นายรณดล นุ่มนนท์ รองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินเปิดเผยว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกมาตรการที่เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจ เพื่อดูแลหนี้ครัวเรือนให้ตรงจุดและยั่งยืนขึ้น โดยจะยกระดับมาตรฐานธุรกิจการให้สินเชื่อแก่ลูกหนี้ตั้งแต่ก่อนเป็นหนี้จนถึงอยู่ในภาวะหนี้มีปัญหา โดยคาดว่าจะมีผลบังคับใช้ได้ในเดือนมกราคมปี 2567 สำหรับมาตรการแก้หนี้เรื้อรังที่ตอนนี้มีอยู่กว่า 500,000 บัญชี จะครอบคลุมเฉพาะสินเชื่อส่วนบุคคลที่เป็นวงเงินหมุนเวียนเท่านั้น โดยมาตรการนี้จะเป็นมาตรการแบบสมัครใจที่ลูกหนี้สามารถเลือกเข้าโครงการได้หรือไม่เข้าก็ได้ โดยมาตรการจะเริ่มมีผลบังคับใช้เมษายน 2567 ซึ่งหลังจากมาตรการมีผลบังคับใช้แล้ว ธนาคารและนอนแบงก์ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ก็จะมีการส่งข้อความแจ้งเตือนหรือติดต่อลูกหนี้ทันที หากลูกหนี้ดังกล่าวเข้าข่ายเป็นหนี้เรื้อรัง เพื่อเปิดทางเลือกให้ลูกหนี้สามารถชำระหนี้ต่อเดือนได้มากขึ้น ซึ่งจะช่วยลดภาระอัตราดอกเบี้ย และสามารถออกจากหนี้เรื้อรังได้เร็วขึ้น พร้อมทั้งยื่นเงื่อนไขในการลดดอกเบี้ย ให้ลูกหนี้ลดลงมาเหลือต่ำกว่า 15% เพื่อเร่งให้ลูกหนี้ปิดจบหนี้ได้ไม่เกิน 5 ปี นับตั้งแต่วันเข้าโครงการ รายงานข่าวสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกพท.เปิดเผยว่าในไตรมาส 2 ของปี 2566 ภาพรวมของการขนส่งของประเทศมีแนวโน้มลดลงจากไตรมาสแรกของปีนี้ โดยมีจำนวนผู้โดยสารและปริมาณเที่ยวบินลดลง แต่มีปริมาณการขนส่งทางอากาศเพิ่มขึ้น โดยเหตุผลที่ทำให้ภาพรวมจำนวนผู้โดยสารและปริมาณเที่ยวบินที่ลดลง มีปัจจัยเกี่ยวเนื่องมาจากการเริ่มเข้าสู่ช่วงนอกฤดูกาลท่องเที่ยวโดยตัวเลขจำนวนผู้โดยสารในไตรมาสที่ 2 มีจำนวนทั้งสิ้น 28.85 ล้านคน ลดลง 2.09 ล้านคน ขณะที่ปริมาณเที่ยวบินในไตรมาสนี้มีปริมาณเที่ยวบินทั้งสิ้น 191,031 เที่ยวบิน ลดลง 5,133 เที่ยวบิน บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR และบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ได้มีการประกาศปรับราคาขายปลีกน้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอลทุกชนิดขึ้นอีก 30 สตางค์ต่อลิตร และกลุ่มดีเซลพรีเมียมปรับขึ้นอีก 1 บาท นอกนั้นราคาคงเดิม มีผลตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎาคม 2566 เวลา 5 นาฬิกา ส่งผลให้มีราคาปรับใหม่ดังนี้เบนซิน ราคา 45 บาท 34 สตางค์ต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ 95 ราคา 37 บาท 55 สตางค์ต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ 91 ราคา 37 บาท 28 สตางค์ต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ E20 ราคา 35 บาท 24 สตางค์ต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ E85 ราคา 35 บาท 69 สตางค์ต่อลิตร ราคาดีเซล B7 อยู่ที่ 31 บาท 94 สตางค์ต่อลิตร ดีเซล B10 ราคา 31 บาท 94 สตางค์ต่อลิตร ดีเซล B20 ราคา 31 บาท 94 สตางค์ต่อลิตร และดีเซลพรีเมียม 39 บาท 94 สตางค์ต่อลิตร โดยราคานี้ยังไม่รวมราคาภาษีท้องที่ของแต่ละจังหวัด